<laughs> สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน พี่พี่น้องๆลูกหลาน ที่ติดตามและให้กำลังใจพ่อใหญ่มาตลอด หลายคนก็ไถ่ถามมาก็เลยจะ รวบยอดให้เลย เรื่องส่วนตัว ที่ไม่ส่วนตัว ก็ถามว่าพ่อใหญ่ เป็นกูรูเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอะไร นี่ เอามาจากคำถามนะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนทำงานนะครับ ตั้งแต่มีครอบครัวอายุยี่สิบจนถึงอายุหกสิบเป็นคนทำงานจริงๆ และตอนนี้แหละครับ ผมเป็นชาวเกาะ เกาะลูกเกาะหลานกิน เพราะว่า อาชีพที่ผม ทำมาช่วงหลังๆนี่มัน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านมันก็ล่มจม แต่มันล่มจมตอนจบ เพราะว่าใช้หนี้หมด มันมันเลยล่มจม อาชีพ สร้างห้องพักนี่แหละครับ นักศึกษามันหมด มันคนไม่เกิด แต่ถอนมาแล้ว ถึงมหาลัยนะ เหมือนกับปิดตัวมาตั้งแต่อายุหกสิบ ตอนนี้ก็หกสิบย่างหกสิบหก หกสิบกว่ากว่า แต่ก็ทำใจครับ ทำตัวให้สบาย ไม่ซีเรียส ตามคำบอกของลูกๆหลานๆบางคนละหรือหลายคน เราเคยผ่านจุดสุดยอดมาแล้ว เราจะประคองให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตไปเรื่อยๆ ให้อยู่ให้มีความสุข ก็เลยมา นี่แหละเข้าสู่โลกโซเชียลเนี่ย ความรู้ก็ ปกติก็จบป สี่นะครับ แต่มาเรียนเพิ่มเติมตอนอายุหกสิบนี่มาเรียนกศนจบม หก ก็พอได้ รู้อะไรบ้างเล็กน้อย งูปลาปลาไป การที่จะเป็นคนแก่สูงอายุนี่ไม่ใช่วางตัวง่ายๆนะครับ เราต้องรู้ให้ทันลูกหลาน เป็นที่ปรึกษาเขาได้ แล้วก็เราก็ต้องระมัดระวังเวลาไปออกงาน โดยเฉพาะ ช่วงนี้เวลานี้ เพื่อนฝูงรุ่นเดียวกัน ลาโลกไปใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนของเขา วันนี้ก็ไปเผามาคนหนึ่ง ก็ สงสัยมันจะอยู่ที่ อายุไข หรือว่าสุขภาพก็ไม่รู้ แต่ ตอนนี้ผมก็มาดูแลสุขภาพตัวเอง ในการหัดวิ่ง แล้วไปเข้างานวิ่ง แล้วก็ อยู่บ้านเวลาว่างก็วิ่ง วันเว้นวันหรือเว้นสองวันเว้นสามวันแล้วแต่โอกาส วันนี้เมื่อย พาแม่บ้านไปตลาดมาก็เลยไม่วิ่ง ไปงานศพมา ไปงานเผามานี่แหละ ก็เลยไม่ได้วิ่ง ก็เลยพักผ่อน อากาศก็ร้อนจนจนจนเย็น ตอนบันทึกเทปนี่ก็ สี่โมงเย็นแต่ไม่เย็น อากาศบ้านเรา ถ้าฝนไม่ตกก็แดดร้อน การไปออกงานออกการก็ไม่เหมือนเดิม ไม่ค่อยมีเพื่อน <laughs> ต้องไปหาเพื่อนข้างหน้า ไม่รู้จะเจอผู้หญิงหรือผู้ชาย เดี๋ยวก็ ก็ต้องทำตัวมันกลมกลืนกับเขา ไปวัดไป งานส่วนบุคคลส่วนงานมงคลอวมงคลเราก็ทำตัวให้มันกลมกลืนกับเขา จะไป ทักท้วงหรือ ซักไซไล่เลียงอะไรต่อ หน้าเพื่อนฝูงลูกหลานญาติมิตรก็ เลิกทำ ก็เห็นตัวอย่างแล้ว บางทีไปงานแต่งอย่างเงี้ย สมมุติ <laughs> หรือจริงก็ไม่รู้ เราไปเจอผู้ชายแต่งกันผู้หญิงแต่งกันเราก็พูดไม่ได้ เขาเชิญไปกิน <laughs> แล้วก็มีหน้าที่กิน เขาให้พูดอะไรก็พูดตามที่เขาให้ทำ ก็แสดงว่าเขายังมองเห็นคุณค่าของคนแก่คนเฒ่าอยู่ ยังไม่ลืมมีงานอะไรเขาก็เรียก ก็หา บางทีเราก็อยากไปแต่เขาไม่เชิญก็ไม่ได้ไป นี่แหละครับ ปัญหาที่บางคนถามว่าผมอาชีพอะไร ก็นี่แหละครับ ชาวเกาะ เกาะลูกเกาะหลาน แล้วก็ขายของเก่า ไอ้ที่ว่าพอผมพูดไปหน่อย ก็ มีสไลด์มี วี ที อาร์ ขายของครับ แต่ผมไม่ได้มานั่งขายของอย่างเดียว ผมฉายให้ดูทาง สตอรี่ ทาง เฟซบุ๊ก ยูทูบ ทุกทางแหละ โซเชียล คนมาซื้อของก็รื้อขาย ขายเป็นหลังๆไปจะปลูก ผักปลูก ต้นไม้ที่อะไรที่มันกินได้เนี่ย ปลูกผลไม้ เลี้ยงชีพไปจนถึงวันสุดท้าย ไม่นั่งอยู่เฉยๆนะ อะไรพอทำได้ก็ทำ ทำอยู่กับบ้านคิดว่าจะทำได้ อันนี้ก็รื้อไปหนึ่งหลังแล้ว อีกหลังหนึ่งก็ขายยก ไม่รู้เขาจะมารื้อเมื่อไหร่ จะขายไปเรื่อยๆนะครับ อาคารมีทั้งหมดสิบ สิบอาคาร ใครจะสนับสนุนพ่อใหญ่ก็ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยกันได้ครับ หรือจะมาซื้อ แบบว่าช่วย อยากช่วยอย่างนี้ก็มีอยู่ไหม อยากช่วย แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร อยากช่วย ถ้าซื้อ ถ้า จ่ายต้นทุนให้ผมแล้ว ผมก็จะรื้อขายได้เท่าไหร่ ผมก็จะส่งเงินให้ แต่บางทีมันอาจจะไม่ทันใจนะมันจะขายไม่ทันส่วนมากเขาอยากได้บางอย่างในตึกนะแย่งกัน ไอ้ที่แย่งกันที่สุดคือกระเบื้องรอนคู่ พวกโคกหนองนาพวกทำฟาร์มนั่นฟาร์มนี่เขาต้องการ ถ้าใครคิดจะช่วยอยากจะช่วย และโครงการต่อไปของผมก็ จะมีหลังหนึ่ง จะรื้อให้เป็นห้องเดียวกันเหลือไว้สองห้องเป็นห้องแต่งตัวจะเป็นห้อง ร้องเพลง พบปะสังสรรค์หรือจัดงานอะไรย่อมๆของเพื่อนฝูงในโลกออนไลน์นี่แหละ ถ้ามาเยี่ยมก็มีห้องพักให้ฟรี ช่วยค่าน้ำค่าไฟ โครงการต่อไปนะถ้าอายุยืน คนแก่ก็ต้องเหงาอยากเจอกัน ที่อยู่ใกล้เคียงนี่ใครจะมาพบปะสังสรรค์ ร้องเพลงเหมือนที่อื่นอยากให้เป็นเหมือนที่อื่น ถึงมันจะเป็นบ้านนอกก็ช่างอยากจะให้คนแก่ที่ ปล่อยวางแล้ว มา มาพบปะสังสรรค์กันครับ อย่าลืมว่า เป็นบุญนะครับที่ได้มาเจอกัน คนรุ่นหกสิบขึ้นนี่มีบุญมากเลยถ้าอายุยังอยู่เพราะว่าเห็นตั้งแต่ รุ่น ปู่ย่าตายายที่จุดกระบอง จุดตะเกียง <laughs> เด็กรุ่นใหม่เขาคงไม่รู้ เราก็ได้เปรียบตรงนี้แล้วเราก็มาเล่นโลกออนไลน์เข้ากับเด็กรุ่นใหม่ ก็ดูที่ว่าใครจะประสบการณ์มากกว่ากัน แต่เรื่องที่จะหากำไรเนี่ยผมไม่หาแล้ว ถ้าจะมีเพื่อนมาร่วม เขาเรียกอะไรล่ะห้องมันเป็นห้องพักมีสิบห้องจะเหลือไว้สองห้องเป็นห้องแต่งตัวและห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย ห้องโถงนี่จะเป็น เหมือนห้องดนตรีห้อง กินข้าวพบปะสังสรรค์กันใครมีงานมีการเล็กๆน้อยๆเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรก็มาได้ คิดว่าจะใส่ได้ประมาณสิบกว่าโต๊ะ ถ้ามีใคร คิดจะร่วมมือด้วยก็ ยื่นความเสนอยื่นความประสงค์เข้ามานะครับเล็กๆน้อยๆทำได้เท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆไม่เร่งไม่รีบอะไร มีที่จอดรถมีที่พัก ห้องพักจะไม่ทุบหมดจะเหลือไว้ กลายเป็นห้องพักของสำหรับเพื่อนฝูงญาติมิตร ที่ผ่านมาทางนี้จะให้พักฟรี แต่ให้ช่วยค่าน้ำค่าไฟที่ท่านใช้เนี่ยนิดๆหน่อยๆพออยู่ได้ <laughs> เอานะครับ จะมาถามอาชีพกับคนแก่นี่แหละครับคือคำตอบตอนนี้เต็มๆครับอาชีพชาวเกาะเกาะลูกเกาะหลาน ให้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและให้กำลังใจกันตลอดมาสวัสดีครับ